เขารู้สึกผิดพลาดมากค่ะ ผิดพลาดมากที่สุดในชีวิตผิดพลาดมากจริงๆทุกคน หลังจากที่เขาทิ้งคุณนะคะ ไปไปเจอคนอื่นนะ คือไพ่ขึ้นชัดมากเลยว่าเขาเนี่ยกับคุณเนี่ยอาจจะเคยได้คบกันจริงๆนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาทิ้งคุณไปมีคนอื่น ทิ้งครอบครัวไปนะคะ เอ่อเป็นเรื่องราวพลังงานของคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วค่ะ แล้วคือสุดท้ายแล้วอะค่ะ คือเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาไปเลือกหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขามีอยู่ณปัจจุบันนะคะ คือมันไม่ดีเลย มันไม่ตอบโจทย์เขาเลย มันไม่ มันไม่เลิศเลย มันไม่จึ้งเลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออ มันเป็นอะไรที่แบบผิดพลาดสุดๆในชีวิตนะคะ ขึ้นไพ่แบบ The Devil นะคะ แล้วก็ไพ่ เอ่อ ไพ่ครอบครัวนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องของรักสามเศร้า เรื่องของการที่ทำให้ครอบครัวผิดหวังนะคะ เสียใจนะ ที่ทำให้แบบความเป็นครอบครัวหรือความเป็นแฟนหรือการคบหาระหว่างคุณกับเขานะคะ ต้องจบไปนะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นจุดชนวนนะคะ เป็นต้นตอของสาเหตุนี้นะ แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยแยกย้ายกันนะคะ แล้วก็จบความสัมพันธ์กันไปนะ ขึ้นไพ่ Six of Cups นะคะ ก็คือคนเก่าๆของคุณเนี่ย เขามีความคิดถึงนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากจะกลับเข้ามานะ แต่เขารู้สึกว่ามันน่าจะยากมากๆเลยนะ เพราะว่าคือต้องเข้าใจแหละว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กอะนะ เลยคือมันหนักอะนะคะ มันหนัก แล้วก็ตอนนี้คือเขารู้สึกว่าคุณในเวอร์ชั่นที่เขาทิ้งไปกับคุณในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะ คือไม่เหมือนกันนะคะ เป็นคนละคนกัน เขารู้ เขามีความรู้สึกว่า คุณในปัจจุบันน่ะ คือดูสวย ดูหล่อ ดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูแบบโอเคมากๆเลย คือดูดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ อืม แต่ณปัจจุบันตัวเขาเองอ่ะ คือเขาก็ไปคบกับคนที่เขาทิ้งคุณไปอ่ะนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ work ไง มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress เนาะ คือมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ การที่เรามีความมั่นอกมั่นใจว่า เออ คน คน คนนั้นน่ะคือคนที่ใช่ แต่แท้จริงแล้วอ่ะ คนที่เป็นตัวจริงหรือคนที่เหมาะสมคู่ควรกับความเป็นตัวจริงของเขาก็คือตัวคุณนะคะ และเขาก็เป็นคนที่หลงผิดนะคะ หลงผิดคิดว่า เออ สิ่งนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่า เอ่อ อาจจะเป็นจุดล่อใจหรืออาจจะเป็นใน ในเรื่องของความคิดของเขานะคะ ที่ ที่คิดไปเองว่า เออ มัน มันดีนะ เราควรที่จะเลิกกันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดนะคะ มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึก ค่อนข้างผิดหวังกับตัวเองนะคะก็ผิดหวังในตัวเองว่าเออ เราไม่น่าทำแบบนั้นเลยไม่น่าที่จะทิ้งคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เสียใจนะคะตัวเขาบี้ก็สัมผัสถึงพลังงานได้ว่าเขาเองก็เสียใจนะคะที่เขาเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ พอเขาเองก็รู้สึกว่า เขา ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาแบบ มีความหลงอะขึ้นไพ่ The Devil อะค่ะ The Devil มันก็คือความ ลุ่มหลงมัวเมาอยู่แล้วนะคะมีความหลงทางนู้นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีการหลงผิดไปได้นะคะ ขึ้นไพ่แปดเหรียญนะ Justice เนาะคือ หลงมากอะนะคะหลงมากคือบี้ไม่ได้พูดว่าเขาโดนของหรือเปล่าหรืออะไรนะแต่ว่าค่อนข้างแบบ หลงเหมือนคนหลงผิดอะค่ะแล้วก็ณวันนี้เขารู้สึกสำนึกแล้วก็รู้สึกคิด ต่างๆนานาในหัวแบบอย่างอย่างเช่นเขาคิดว่าเออถ้าสมมติว่าคุณกับเขายังคบกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมัน มันจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะดี การที่เขา ตัดสินใจที่จะเลิกกับคุณไปตอนนั้นน่ะ คือ เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มันบี้มองว่าเขามันทำให้ชีวิตเขาลำบากขึ้นนะคะ เอ่อ มันแล้วแต่เคสละกันนะบางเคสเนี่ย สมมติว่าเขาหย่ากับคุณไปนะคะในเคสที่แบบแต่งงานกันหรืออาจจะมีธุรกิจร่วมกัน แต่งงานกันทำธุรกิจร่วมกันถ้า เขาจบไปอ่ะ แล้วเราแบบว่าเลิกกับคุณไปแล้วมันเหมือนแบบมันกระทบในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของความเป็นอยู่อะไรเงี้ย การที่เขาอยู่กับคุณคุณอาจจะดูแลเขาดีอะไรเงี้ย แล้วพอเขาไปอยู่กับมือที่สามหรืออยู่กับอีกคนนึงมันอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ดีขนาดนี้ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออมันอยู่แล้วมันไม่สบายอะค่ะไม่สบายเหมือนอยู่กับคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าเขาหย่าร้างกับคุณแล้วเขาจะต้องสูญเสียในเรื่องของสมบัติ แบ่งหารครึ่งหรือแบบสูญเสียลูกสูญเสีย ธุรกิจอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ คือเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยอะกับกับตอนนั้นแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือบี้ก็แอบมีความรู้สึกว่าเขาเองน่าจะ หลงมัวเมาอ่ะอืมเขาน่าจะหลงหลงชั่วครั้งชั่วคราวไปกับสิ่งสิ่งนั้นจริงๆมันเลยทำให้เขาอ่ะเหมือนกับยอมที่จะแลก มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แท้จริงแล้วอ่ะเขามานั่งทบทวนแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ไม่คุ้มเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเราอ่ะเวลามันรักหรือว่ามันลุ่มหลงอะค่ะ คือมันมันเหมือนกับ ไม่มีสติอ่ะเออคิดคนมันหลงอ่ะเราเคยเราเคยเป็นไหมอาจารย์เชื่อว่าทุกคนเคยเป็น เวลาเราหลงแล้วเรารู้สึกพอมันมีสติขึ้นมาหรือไม่ได้รักแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรารักคนคนนี้ไปได้ยังไงอะไรมันเป็นฟีลประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ณวันนั้นน่ะคือบี้แอบจับพลังงานได้ว่าเขาน่าจะ ทำไม่ดีกับคุณหนักอยู่นะก็คือเหมือนอาจจะผลักไสไล่ส่งหรืออาจจะแบบว่า ทำไม่ดีจริงๆเลยอะเพราะว่าเขาเองแบบ บาบี้แอบมองว่าเขาหลงผิดจริงๆอะเออเขาเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออไม่มีคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคิด เอาความมั่นใจมาจากไหนอะไรแบบคิดไปเองนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยไปเลยว่า ว่าตัวเองแบบ เรียกว่าอะไรอะ ว่าตัวเองดีว่าตัวเองแบบเลือกถูกแล้วแบบ ตอนนั้นคือคนมันจะไปคือมันฉุดไม่อยู่แล้วอะ คือคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเออแบบแทบจะงงแล้วก็ช็อกเลยว่ามันเป็นจริงหรอนะวันนี้คือเขาแบบอยากที่อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เพราะว่า มันค่อนข้างช็อกนะเพราะว่าตอนที่เขาบทที่เขาใจร้ายกับเรานะคะบทที่เขาจะเลิกกับเรานี่มันแบบ คือหลายๆคนก็คงจะบอกกับบาร์บี้ว่าอาจารย์มันมันแย่มากเลยนะณวันนั้นที่เขาทำร้ายจิตใจเรานี่มันสุดๆเลยนะแล้วณวันนี้คือเขาแบบเขาเปลี่ยนใจแล้วจริงๆหรอแบบแทบจะไม่อยากเชื่อเลยค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยคือบี้เชื่อว่า หลายๆคนน่ะจะพูดแบบนี้เลยจริงๆค่ะแบบ ไม่อยากจะเชื่อเลยอาจารย์เป็นไปไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะแบบ เขาเนี่ยนะจะแบบกลับมาแบบดีกับเรามัน มันใช่เหรอคะอะไรแบบเนี้ยคือมี่แอบรู้สึกแบบอย่างนั้นเลยนะ แล้วแบบ เขาอะรู้สึกผิด ด้วยที่ว่าแบบเออหลายๆอย่าง ที่เขาไม่ดีกับคุณแล้วก็ตัวคุณเองดีกับเขาทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบมีจิตใต้สำนึกขนาดนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็ลองดูเอาละกันว่าคุณจะให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยบี้แอบมีความรู้สึกว่า มันมีในเรื่องของการแต่งงานกันอะนะมันมีในเรื่องของการแต่งงาน การมีลูกแล้วอะ เออมันก็เลยแบบ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะก็ต้องคิดดีๆว่า เออ เราจะให้โอกาสนะคะคนคนนี้ได้หรือเปล่าเพราะ ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าเขาเองอะ รู้สึกว่า เขาอะ เขาคิดได้แล้วเออเอางี้ดีกว่านะคะไพ่บอกว่าเขาคิดได้แล้วส่วนคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้มันเป็นสิทธิของคุณละกัน ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ Two of Cups แต่เขารู้แล้วแหละว่า คุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาและเขาอะอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะเขาสำนึกได้แล้วจริงๆเนาะอ่ะใครที่อยู่ในตอตอนะคะก็ไปดู อี พี ต่อไปได้เลยนะคะ อี พี ต่อไปได้เลยนะแล้วก็ใครที่อยู่ในช่องแดงก็ดูต่อได้นะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนเกิดอาจารย์จะมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะใครที่อยากดูดวงสนใจนะคะแบบเป็นลูกค้าใหม่หรือว่าแบบเออแบบยังไม่เคยทดลองนะบอกเลยเดือนนี้คุ้มมากจัดปีละครั้งนะคะก็ลองดูนะอ่ะมาต่อกันนะคะ อี พี ที่สอง อ่ะ มาต่อกันนะคะ อี พี ที่สองเลย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ต่อ อ่าบี้ว่าเขาน่าจะ มีเกณฑ์ที่จะทักมาแต่เขาแต่ขอเขาไปทบทวนความรู้สึกนิดนึงนะคะว่าเออแบบอีกสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า คือเหมือนไปตั้งหลักไปอะไรอย่างเงี้ยนะบี้ว่าอีกนานพอสมควรนะ พอเขารู้หัวใจตัวเองเขาจะหาจังหวะนะคะแต่แต่ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ เขาจะคิดนะคะแล้วก็ทบทวนอยู่พอสมควรเลยแบบขอใช้เวลาขอขอทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก่อนว่าเอ๊ะ จะเอายังไงต่อดีนะคะ ขึ้นไพ่ The High Priestess นะ อารมณ์แปรปรวนนะบางทีก็อยากกลับมาบางทีก็รู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะทักมาอะไรเงี้ยคือบี้ก็รู้สึกว่ามันแล้วแต่อารมณ์ของเขาละกันถ้าเขาแบบ เออกล้าพอหรือแบบคือบี้คิดว่าจังหวะที่เขาจะทักหรือตัดสินใจกลับเข้ามาค่ะ มันเป็นจังหวะอารมณ์ที่ เขา เออ เขาจะ ทักมาแบบใช้อารมณ์อะไม่ไม่เหมือนเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดวางแผนมาก่อนขนาดนั้นแบบ อารมณ์แบบคิดถึงไม่ไหวแล้วอะถึงจะตัดสินใจนะคะที่จะทักมานะแล้วก็การทักมานะไม่ใช่การทักแปลว่าเฮ้ยเธอคืนดีกันเถอะไม่ใช่นะคะ มันเป็นการ เป็นประโยคสนทนาที่ว่าเออแบบ สบายดีไหมหรือเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าลูกเป็นยังไงบ้างหรือธุระอะไรต่างๆแบบสมมุติถ้าเขาลืมของไว้ห้องคุณเขาก็แบบว่าเออกลับไปเอาของได้ไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรเป็น feel ประมาณนั้นอะ อืม ไพ่สี่ สี่ เอ่อสี่ถ้วยนี่มันเหมือนแบบ ก็ มี่ว่ามันจะเป็นช่องทางที่คุณอาจจะไม่ได้ใช้นะคะระวังจะเป็นในเรื่องของแบบเบอร์เก่าอะไรอย่างเงี้ยเบอร์เก่าที่คุณไม่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ ลองเช็ค inbox ดูนะคะหรืออาจจะแบบคุณน่าจะไม่เห็นหรือเปล่านะคะ เขาจะแบบซุ่มๆทักมาหรืออะไรแบบเนี้ยสี่ น่าจะประมาณสี่เดือนสี่อาทิตย์สี่วัน แล้วก็อาจจะมีบางคนเป็น message แบบ ทักมาแล้วคุณอาจจะเล่นตัวอ่านไม่ตอบหรืออาจจะไม่อ่านแล้วเขาก็ unsend นะคะระวังแบบว่ามีการทักมาแล้วแบบ unsend ข้อความอะค่ะคือทักมาแล้ว เอ่อ ยกเลิกเออยกเลิกข้อความเนี้ยก็มีมีโอกาสด้วยนะคะ ประมาณนั้นก็ลองเช็คดูละกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาจะยังไงต่อคะขอพลังงานไพ่หน่อย The Chariot เขาจะบุกเข้ามาแบบคุณเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะนะคะ แปดดาบ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะมี่ว่าคุณอาจจะ หงุดหงิดตรงที่ว่าเขาต้องการอะไรเพราะ การที่เขาทักมา เท่าที่บี้เห็นนะ เขาจะไม่พูดตรงๆในในเป้าหมายหรือจุดประสงค์ ของเขาว่า เขาจะทักมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ไม่บอกเราตรงๆอะค่ะว่า เออเนี่ยทักมาต้องการแบบนี้แบบนี้นะ เขาจะทักมาแบบ ในเชิงพูดจิปาถะพูด อะไรที่มันเป็นแบบ ไปเรื่อยอะเออแล้วเราก็รู้สึกว่ามึงต้องการอะไรวะคือหรือเราอาจจะต้องมาดูดวงหรืออะไรแบบเนี้ยคือเหมือนเราแบบงงว่า มึงจะขอคืนดีมึงก็ไม่ขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไปเรื่อยอะแล้วก็เหมือนแบบ คือถ้าสมมุติเลยนะอันนี้อาจารย์ขอเตือนเลยนะ ถ้าเป็นคนที่เรามีใจอยู่แล้วอะ แบบเราชอบเขาหรือเรารักเขาอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะอันนี้คือต้องระวังว่า เราอาจจะหวั่นไหวกับเขามากจนเกินไป เหมือนเป็น feel แบบว่าเขาอาจจะยังไม่ทันขอคืนดีเลย แต่เราคิดไปถึงวันแต่งงานแล้วอ่ะ เออ คือเหมือนเป็น feel นั้นเลยอ่ะ แบบ มันมีโอกาสที่เขาจะเหมือนมาหมาหยอกไก่ หรือมาทำให้เราอ่ะ เหมือนมาทดสอบ เอ่อ ตัวเราอะค่ะว่า เราอะยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากเตือนนะ อย่าไปแสดงออกมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ คนที่ว้าวุ่นใจอาจจะเป็นเรา เพราะว่าไม่แน่คือคนคนนี้เขา manipulate เก่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาน่าจะแบบ คบกับคุณจนเขาพอจะรู้จุดอ่อนของคุณนะคะ คือพอคนรักของเราเขารู้จุดอ่อนของเราอะค่ะ มันทำให้แบบเขา control หรือเขาควบคุมเราง่ายอะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะคะ พอเขาควบคุม control เราง่าย มันก็จะทำให้แบบ นั่นแหละ กลายเป็นว่า ความสัมพันธ์มัน รู้เขารู้เราจนเกินไปนะคะ อันนี้คือก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะ ตามบ้านนี้เลย อ่ะ มาดูไพ่สรุปกันบ้างนะคะ ไพ่สรุปสุดท้ายเลย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ต่อนะ ก็คือมีเกณฑ์ว่าเขาจะทักมาแต่เขาเหมือนแบบไม่เข้าเรื่องสักทีว่าจะขอคืนดีหรือจะอะไร แล้วทำให้คุณ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ The Empress สรุปเลยมันก็มีเกณฑ์แหละที่เขาจะกลับเข้ามาแบบจริงจังกับคุณจริงๆอะนะคะ อ่า แต่ก็ต้องเช็คดีๆนะว่า เขาจบกับมือที่สามหรือจบกับคนที่เขาไปคบปัจจุบันแล้วหรือยัง อันนี้มันมีโอกาสนะคะ ในในไพ่เขาบอกว่า มีเกณฑ์ว่าเออเขาอาจจะยังไม่จบขนาดนั้นน่ะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเช็คดีๆแล้วกันว่า มันอาจจะเป็นแบบเขาไปทะเลาะกับคนนั้นหรือเปล่ามันมีนะไอ้พวกแฟนเก่าประเภทที่แบบว่าทะเลาะกับเมียใหม่ ทะเลาะกับผัวใหม่ แล้วทักเรามา แต่พอไปคืนดีกันเราก็เป็นหมาหัวเน่าเลย มันก็มีนะ ทุกคนต้องระวัง เออ อันดับหนึ่งคือคุณอาจจะ ถ้าเขาทักมาคุณก็ต้องดูเชิงก่อนนะคะว่า เออ ต้องการอะไร ถ้าเขายังไม่ได้เข้าประเด็น ไม่ได้เปิดประเด็นว่าเออจะจีบเราหรือจะขอโอกาสหรือจะขอกลับมาคืนดี เราก็อาจจะยังต้องวางตัวเล่นตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าดูท่าทีอีกทีนึงว่า สรุปเขาจะยังไง แต่ถ้าเขาแบบ เริ่มที่จะมี เอ่อประโยคสนทนาคุยต่อ หรือแบบมีการนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอ่อ ก็ค่อยๆอะค่ะ ก็ค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปละกัน แล้วก็ใช้เวลาดูดีๆนะคะ คือแบบบางทีถ้าเรารีบกลับคืนดีมากจนเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้แบบเขารู้สึกได้ใจ รู้สึกว่าเออมัน นะเออมันมันดีอะอะไรอย่างเงี้ยจนเกินไปมันก็ไม่ดีค่ะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะในความสัมพันธ์เนาะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือการคุยละกันแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์อย่าให้เขายืมเงินหรืออย่าให้เขามาเอาเปรียบเราได้นะคะแบบขอความช่วยเหลือบางทีบางคนเขากลับมาเขาอาจจะไม่ได้รักเราขนาดนั้นแต่เขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเขาเคยอยู่กับเราแล้วมันสบายเราอาจจะเคยช่วย support อะไรบางอย่างกับเขาเขาอาจจะติด moment นั้นก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ เช็คเขาละกันว่าสรุปที่เขากลับมาเนี่ยเขาโสดจริงๆหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะสำหรับใครนะคะที่อยากผูกจิตผูกรักกับอาจารย์นะคะอยากดึงแฟนเก่ากลับมาเข้าไปดูรีวิวหน้าโปรไฟล์ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะลงทุกวันนะคะเป็นรีวิวแบบรีวิวจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม้กระทั่งการดูดวงด้วยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะพิเศษมากหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะเป็นเดือนเกิดของอาจารย์ใครที่สนใจอยากดูดวงนะคะก็เป็นเอ่อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะครั้งแรกและครั้งเดียวบางคนเป็นลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเนาะแล้วก็เห็นรีวิวอาจารย์เยอะมากนะคะก็อยากจะลองเปิดใจดูก็ลองมาเปิดใจได้นะคะเป็นจังหวะที่เหมาะสมเลยจริงๆนะแล้วก็อาจารย์เปิดสอนไพ่ยิปซีด้วยนะคะถ้าใครอยากมีอาชีพนะอาจารย์เอ่อบอกเลยว่าลูกศิษย์หลายคนนะคะในรุ่นเก่าๆเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ ไม่ต้องทำงานแล้วอะคือคือแบบ เปลี่ยนงานไปเลยอะเออมีอาชีพอยู่บ้านสบายๆได้เลยนะคะก็ลองดูนะคะแล้วก็พิมพ์น้อมรับคำนามนายด้วย